เป็นปัญหาหนึ่งเลยที่สินรู้สึกไม่ happy เลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ดีไหมกับการที่จะอัปเกรดพอมันเป็น Camry ใหม่แล้วว่ามันมีความฉีกที่เราไม่เคยสัมผัสในรถยนต์โตโยต้าเลย ตอนนี้เราอยู่กับรถที่มีคนเข้ามาสอบถามรายละเอียดเยอะที่สุดของช่องเลยนะครับ วันนี้สินอยู่กับ Camry ใหม่นะครับ Model Year ปี 2024 นะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไหมได้รับความนิยมสูงมากๆเลยหลังจากที่เปิดตัวไปนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยสินไป test drive มาที่กระบี่นะครับ แล้วก็ทำคลิปออกไปใช่ปะอันนั้นนะเรายังไม่ได้ลง detail เรื่องการใช้งานจริงนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยสินเอามาขับจริงนะครับ แล้วก็ใช้แบบ long run เลย ใช้แบบทางไกลด้วยในเมืองด้วยนะครับ หลายวันมากๆเลยนะครับ เราก็ได้ค้นพบนะว่ารายละเอียดบางอย่างดียังไง แล้วก็ไม่ดียังไง เดี๋ยววันนี้สินจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Sinassada นะครับ เป็นกำลังใจให้สินด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณรถยนต์ทดสอบนะครับจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วยครับที่เอา Toyota Camry ใหม่คันนี้นะมาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ Camry ใหม่เนี่ยหลายคนมองในเรื่องของแค่ภายนอกเท่านั้นนะครับ หลายคนมาถามนะว่าเอ้ยเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ดีไหมแล้วก็คุ้มค่าไหมนะครับกับการที่จะอัปเกรดเป็นรุ่น model year 2024 แบบนี้นะครับสินก็บอกเพื่อนๆเลยว่าคุ้มนะครับแล้วก็มันคือรถคนละคันเลยนะครับไม่ใช่แค่หน้าตาที่มีการปรับจริงๆนะครับ 90% แล้วกันในตัวรถเนี่ยมีการปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับถึงแม้ว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยจะเป็นโครงสร้างแบบ TNGA แบบเดิมอยู่นะครับดีไซน์ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวรถเนี่ยเราจะได้การออกแบบแบบ Hammerhead Theme Design นะครับที่เหมือนในรถยนต์ generation ใหม่ๆของ Toyota นะไม่ว่าจะเป็น BC4X นะครับ BC3 นะหลายคนอาจจะเคยเห็น BC3 นะเป็นรถไฟฟ้าของ Toyota นะครับPrius ใหม่อย่างเงี้ยนะครับก็จะได้หน้าตาที่เป็นลักษณะการออกแบบแบบ Hammerhead Theme Design นะส่วนตัวสิมองว่ารถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากขึ้น detail มันน้อยลงอ่ะแล้วมันก็ทำให้รถเนี่ยมันดูทันสมัยมากขึ้น dynamic มากขึ้นดูลู่ลมดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับตัวกันชนหน้าเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อเป็นตัว Smart ไปอ่ะตัวกระจังหน้าด้านล่างอ่ะเป็นสีดำแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อเป็นตัว HEV Premium นะครับแล้วก็ Premium Luxury แบบนี้เนี่ยเราจะได้กระจังหน้าที่มันเป็นสีเทานะครับตัดกับสีรถหลายๆสีเลยที่เพื่อนๆซื้อไปไม่ว่าคุณจะซื้อสีขาวก็ได้กระจังหน้าสีดำคันนี้ที่เรามาขับกันเนี่ยเป็นสีพิเศษนะครับสำหรับ model year 2024 เลยนะสี Precious Metal นะครับเป็นสีโทนใหม่ของ Toyota เลยไฟหน้าของตัวรถเนี่ยเราจะได้เป็น Adaptive High Beam นะครับก็สามารถที่จะเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยสิลองขับตอนกลางคืนแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับมีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะบอกว่าไฟหน้าผมรู้สึกว่ามันสว่างน้อยกว่าตัวเก่านะครับจริงๆแล้วว่าหลอดไฟอ่ะมันเล็กลง Hammerhead Theme Design มันจะถูกบีบพื้นที่ของตัวไฟหน้าไปนะครับคราวนี้เนี่ยความเข้มของแสงเขาก็เยอะขึ้นจากประสบการณ์ใช้งานจริงๆสินว่ามันไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับแถมแสงอะที่มันลงไปที่พื้นถนนเองอะมันก็มีความเข้มมากกว่ารุ่นเก่าด้วยตัว ADAS ของตัวรถเนี่ยทำงานระยะยาวขึ้นนะครับที่ 120 เมตรเลยนะครับ แจ๋วมากนะ ละเอียดมากนะครับ รวมถึง notification ในตัวรถเนี่ยเป็น notification sound ใหม่ ที่ไม่เคยมีใน Toyota มาก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lane keep หรือว่า blind spot ต่างๆเนี่ยเวลามันเตือนอ่ะมันเตือนแบบเสียงแบบน่ารักอ่ะมันติ๊ดติ๊ดติ๊ดนิดเดียวแบบเบาๆนะครับ เป็น character ใหม่ๆของ Toyota เสียรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยนำเทรนด์ไม่เหมือนรถรุ่นอื่นๆนะพอมันเป็น Camry ใหม่แล้วว่ามันมีความฉีกนะครับ มันเป็นบรรยากาศใหม่ๆ ที่เราไม่เคยสัมผัสในรถยนต์ Toyota เลยแดชบอร์ดด้านในตัวรถเนี่ยนะโอ้โหนี่เขายกการออกแบบเนี่ยมาจาก Toyota Crown Sport เลยนะ มันได้กลิ่นอายของความเป็น Toyota Crown เยอะมากเลยนะเขาออกแบบมาดีมากๆ เส้นนำสายตานะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย passenger ตรงนี้เนี่ย มันทำให้รถเนี่ยมันดูกระชับมากขึ้นแล้วมันกะระยะง่ายขึ้นด้วยนะ ระบบ infotainment ภายในตัวรถเนี่ยรอบนี้เนี่ยเขาให้มาหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัว TFT เนี่ยขนาดเท่ากันเลยนะ 12 นิ้ว ก่อนหน้านี้เรา test รถหลายรุ่นให้จอ 14 นิ้วมานะ มันอันนั้นมันใหญ่เกิน แต่สำหรับสินเนี่ยในระยะการมองขนาดนี้นะครับ ให้หน้าจอ infotainment ขนาด 12 นิ้วมาสินว่าระยะ การมองเห็นต่างๆเนี่ยมันมองแล้วกำลังดีนะครับ ลักษณะการเซตมาเนี่ยรอบนี้เนี่ยก็เซตมาลักษณะแบบแนวยาวแบบนี้นะครับ มีระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ระบบ Telematics ของ Toyota นะครับ หรือว่า T-Connect ได้ด้วยนะ การออกแบบตัวแดชบอร์ดใหม่เขาก็มีการปรับนะครับ ในเรื่องของดีไซน์ไม่พอนะ ฟังก์ชันเขาก็ใช้งานได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับ เราจะมีช่อง cup holder ตรงนี้เนี่ยที่มีลิงก์เนี่ยช่องเก็บของนี่ยาวมากเลยนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้แบบอเนกประสงค์เลย เท่านั้นยังไม่พอยังมี wireless charger มาให้ ตัว interface ของตัว infotainment เนี่ยเราจะได้หน้าตาเหมือนใน Lexus เลยนะครับ เราจะมีการ sharing ตัวระบบตรงนี้เนี่ยกับ Lexus เลย คราวนี้หน้าตาเนี่ย interface ต่างๆเนี่ยดูดิเหมือนเป๊ะนะ ถ้าเกิดเราขับ Lexus เนี่ยจะรู้เลยว่าเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็การแสดงผลต่างๆเนี่ยอ่านค่าต่างๆเนี่ยง่ายมากๆ ปุ่มลัดจะอยู่ฝั่งขวามือแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเรียกดูค่าต่างๆ ได้อย่างแม่นยำแล้วก็สะดวกสบายมากๆนะ ลองดู trip info ดู นี่ดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเขา แจ๋วปะ แบบมันประหยัดน้ำมันมากจริงๆอ่ะคือไม่ได้โม้นะ ด้วย figure ของมันอ่ะเนี่ยเราลองขับกันดูจริงๆเนี่ย แตะแบบเกือบ 30 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วอะในความเร็วที่ไม่ได้โหดร้ายกับเขามากนะเซนขับอยู่ประมาณ 90 100หนึ่งนะครับเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแจ๋วจริงนะ ตัวเบาะเนี่ยเราจะได้เป็น smooth leather นะครับในตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว Premium Luxury นะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อเป็นตัว Smart ไป อันนั้นจะได้เป็น synthetic leather นะหรือว่าหนังสังเคราะห์ที่เหมือนใน Camry Generation ที่แล้วนะครับแล้วนั่งขับทางไกลเนี่ยเมื่อวานนี้ลองขับประมาณ 3 ชั่วโมงอะไม่เมื่อยเลยเชื่อป่ะเบาะหลังเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อเป็นตัว Premium Luxury ไปอะ มันสามารถที่จะปรับเอนได้ด้วยนะครับ อันนี้ตามสไตล์ Camry เลยนะ ซื้อตัวท็อปปรับเบาะปรับเอนได้นะครับ แล้วก็มี armrest ที่สามารถ control ตัววิทยุได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ control ปรับอากาศด้านหลังตรงนี้ได้ถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้องนั่งเบาะหลังจริงๆนะสินแนะนำเลยจริงๆว่าซื้อตัวเป็น Premium Luxury นะคุ้มค่าที่สุดเลยครับและสิ่งรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยมันขับง่ายมากกะระยะง่ายมากๆเลยนะครับการ layout dashboard เนี่ยมันทำให้ position การนั่งนี่มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับตัวเบาะเนี่ยนะครับ position การนั่งเนี่ยการปรับต่างๆ องศาการปรับเบาะเนี่ยมันยังเท่าเดิมอยู่นะครับเราไม่สามารถที่จะกดฐานเบาะให้มันต่ำมากๆได้นะครับสไตล์ Camry ไม่สามารถที่จะทำได้นักออกแบบเองเขาคิดมาแล้วนะครับว่าการออกแบบที่ฐานเบาะต่ำมากๆเนี่ยมันอาจจะไปส่งผลกระทบนะครับในเรื่องของการเหนื่อยล้าหรือว่าสุขภาพในการที่จะแบบขับรถแบบ long cruise นานๆอาจจะปวดหลังได้ใช่ไหม position การขับรอบนี้เนี่ยโอ้โหปรับมาให้เข้าไม้เข้ามือกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับสิรู้สึกว่าตัวตำแหน่งพวงมาลัยตรงนี้เนี่ยการ control รถนะครับมัน control ได้ง่ายขึ้นด้วยนะเนี่ยความเจ๋งของเขาเลยนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยเบากว่าเดิมเยอะมากนะครับในการปรับเป็นพวงมาลัย EPS เบากว่าเดิมเยอะมากแล้วอัตราทดเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับตามความเร็วได้นะครับถ้าเกิดตัวเก่าเนี่ยเหมือนอารมณ์ระยะตัวพวงมาลัยเนี่ย มันจะมีช่วงฟรีเยอะกว่า คันนี้เนี่ย EPS เนี่ยปรับตามความเร็วนะครับ แล้วก็กระชับกว่าเดิมเยอะมาก เขาบอกว่าช่วงล่างเนี่ยถูกจูนมาใหม่เลย โครงสร้างของตัวช่วงล่างหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็นแบบ Double Wishbone เนี่ยอารมณ์เหมือนรถยุโรปเลยนะ โช้คอัพเป็นแบบ swing valve นะครับ คือโช้คอัพ swing valve เนี่ยไม่เคยมีใน Toyota มาก่อน เราจะเจอ swing valve ใน Lexus เท่านั้นนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยเขามาใส่ใน Camry ใหม่นะทำให้ character ของตัวรถเนี่ยโอ้โหมันแจ๋วจริง บวกกับการทำงานนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราจะได้ coil spring แบบ pitch coil spring นะ ด้านหลังเราจะได้เป็น progressive spring นะครับ ซึ่งการทำงานเขาจะทำงานนุ่มนวลในความเร็วต่ำนะครับ แล้วก็ firm ในความเร็วสูงด้วยนะครับ คราวนี้เวลาเราขับแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยนะว่ารถเนี่ยมันจะขนานกับถนนเลยนะครับ แล้วก็การตอบสนองของตัวช่วงล่างเนี่ยแจ๋วมากเว้ยสินขับไปถึงเสพติดมากเลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็มีการปรับใหม่ด้วยนะครับ ทั้งระบบเลยนะ ถึงแม้ว่าหน้าตาเครื่องยนต์เนี่ยจะเหมือนเดิม เครื่องยนต์รหัส A25A FXS นะครับ 2.5 Double Overhead Camshaft พร้อมหัวฉีด VVTi นะ มีการจูน ECU ใหม่นะครับ สอดคล้องกับตัวมอเตอร์ที่มีการปรับใหม่ด้วย MG1 MG2 เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ MG1 ก็คือมอเตอร์ที่ไว้ชาร์จไฟเนอะ MG2 ก็คือมอเตอร์ที่เอาไว้ขับที่ตัวล้อนะ มีการปรับใหม่ด้วยนะ regen แบตเร็วขึ้นด้วย ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยมีการปรับเป็นลิเธียมไอออนแล้วนะฮะรอบนี้เนี่ย capacity แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยอยู่ที่ 1.01 กิโลวัตต์อาวนะครับ มีการเก็บประจุดีขึ้นนะครับ ปล่อยประจุดีขึ้น สอดคล้องไปกับตัวมอเตอร์ขับเนี่ยที่แรงขึ้น แรงบิดดีขึ้นนะ แรงบิดของตัวมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 221 นิวตันเมตรเลย แรงบิดเขาแจ๋วจริงนะครับ total output เนี่ยอยู่ที่ 227 แรงม้านะของตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็เรียกได้ว่าแรงทันใจแซงขาดเลย คันนี้เนี่ยสินว่าเขาน่าจะฟัดกับสปอร์ตซีดานฝั่งยุโรปได้แบบสบายๆเลยนะครับสินว่า character เนี่ยสู้ได้เลยแจ๋วจริงนะครับคันนี้ด้วยความที่แบบแรงบิดของตัว power train เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเกียร์เนี่ยเขามีการปรับใหม่นะเขาใช้เกียร์ eCVT จาก RAV4 นะครับซึ่งเกียร์ตัวนี้เนี่ยมันจะทน torque ทนแรงบิดที่มันสูงกว่า ตัวก่อนหน้านี้นะคันนี้คือไฮบริด gen ใหม่เลย ล่าสุดเลยจาก Toyota นะครับ และตัว ECU เนี่ยมีการจูนให้สอดคล้องกับตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ เวลาเรา shoot ความเร็วเนี่ยแล้วเครื่องยนต์มันทำงานขึ้นมาเนี่ยแยกไม่ออกเลยว่ามันมีรอยต่อนะว่าเครื่องยนต์ติดแล้วมอเตอร์ ตอนนี้มอเตอร์ทำงานคือคุณขับเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกเลยนะแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยรอบนี้เนี่ยเขามี ECU แยกเลยนะครับ สามารถที่จะ communicate ตัวข้อมูลต่างๆเนี่ย direct เลยมาที่ตัวระบบไฮบริดนะครับทำงานดีมากขึ้นนะครับละเอียดมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิภายในตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยได้ดีขึ้นด้วย รอบนี้เนี่ย paper นะครับเคลมอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรใช่ปะสินสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับได้อยู่ที่ 24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยอ่ะโอ้โห แจ๋วมาก ทั้งที่ไม่ได้ขับช้าด้วยนะ ขับเร็วด้วยนะครับ ตัว Acoustic Glass เนี่ยมีมาให้นะครับ โหมดของการขับขี่นะครับ มีให้เลือกใช้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับ มี EV Mode Eco Normal Sport นะครับ แต่ถึงขับ Normal แล้วเนี่ยสินว่าพอเลยนะครับ จบเลยนะครับ สามารถที่จะทำอัตราเร่งได้แบบ smooth ด้วยนะครับ แรงด้วยนะ ฉับพลันก็กดคันเร่ง kick down ต่างๆเนี่ยอยู่เลย เอาอยู่เลย เดี๋ยวเราไปลอง0ถึง100กันดีกว่าว่า0ถึง100ใน Toyota Camry ใหม่นะที่มีการปรับ powertrain ใหม่เนี่ยจะขับสนุกขนาดไหนครับ0ถึง100ใน Toyota Camry ใหม่นะครับ 3 2 ไปครับ 100แล้ว เหลือๆเลยเห็นไหมอัตราเร่งเขาแบบแจ๋วมากเลยนะครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ย มันแทบจะเต็มตลอดเวลาเลยนะโอ้โหมันแจ๋วมากเลยนะครับ กระจกมองหลังไว้รอบเนี้ยปรับแสงแต่ไม่ไฟฟ้า คือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่เลยนะครับ ใช้เจลด้านในเนี่ยในการที่จะปรับแสงไว้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเฮ้ยเจ๋งมากรอบนี้โอ้โหความบางของกระจกมองหลังเนี่ยมันบางมากเลยนะครับ อันนี้ทำงานแจ๋วมากเลย แล้วมันสามารถปรับแสงได้จริงโหแจ๋วมาก อันนี้ลองไปเล่นกันดู แล้วก็ลองไปสัมผัสดูว่าเอ้ยเทคโนโลยีใหม่ของ Toyota เป็นไง บางเฉียบเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆซื้อตัว Premium Luxury ไปเนี่ย เราจะได้ Panoramic Sunroof ใหญ่แบบนี้ และที่สำคัญไม่ใช่แค่เปิดกระจกได้เนี่ย เปิดไอ้นี้ได้ด้วยนะ เปิดซันรูฟแยกออกไปได้ด้วย เปิดแบบเต็มบานแบบนี้ได้ด้วยนะ เนี่ยอย่างนี้ได้เลย โอ้โห นี่เป็นไง แจ๋วมากนะครับ ทั้ง space ด้านหลังเนี่ยมีมาให้เราใช้กันนะครับ อยู่ที่ 427 ลิตรนะครับ ก็มาตรฐาน Camry เลยเหมือนตัวเก่าเลย Adaptive Cruise Control เนี่ยมันทำงานดีขึ้นกว่าตัวเก่านะครับ ด้วยความที่เขามีการปรับฮาร์ดแวร์ของ ADAS ใหม่ใช่ป่ะ สามารถที่จะทำงานได้ไกลถึง 220 เมตรนะ แล้วก็ทำงานละเอียดมาก นี่สิลองทดสอบดูนะครับ ในความเร็วประมาณสัก 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยลองจับรถคันข้างหน้าดู ว่าเป็นยังไงบ้างจึงทำงานละเอียดมากนะครับ แล้วก็คาดเดาได้นะอ่ะเราลองให้เขาทำงานดูว่าระบบ Lane Centering ของเขาเนี่ยทำงานเป็นยังไงบ้างนะ แม่นอยู่นะครับทำงานโอเค แล้วก็แสดงผลในหน้าจอ TFT เนี่ย ได้อย่างละเอียดเลยคาดเดาได้ไม่น่ากลัว หลายคนอาจจะซื้อไปแล้วรู้สึกว่าน่ากลัวทำงานแล้วมันจะ work ไหมอะไรไหม รอบนี้ Toyota ปรับ อินโฟกราฟิกนะครับภายในหน้าจอ TFT มาดีมากๆ แล้วก็ ตัวระบบ ADAS เนี่ยทำงานแจ๋วจริง ยอมรับเลยแจ๋วจริงอ่ะเดี๋ยวลองจับคันหน้าดู นะครับเนี่ย detect ได้แล้วนะแป๊บเดียวเองเนี่ย detect ได้แล้วว่ามีรถคันข้างหน้า สิ่งที่เขาจับเลยนะว่าลองวิ่งดูที่ความเร็วสัก 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะลองดูนะครับระยะสัก อันนี้สินให้เขาลองทิ้งระยะดูแล้วกันลอง test ให้เขาลองทิ้งระยะห่างดูเนี่ยมันก็จะ ปล่อยให้คันหน้าไหลไปไกลขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะกระชับระยะหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองกระชับระยะนิดนึง อันนี้ถ้าเกิดเราไม่จับพวงมาลัยเขาจะเตือนเนาะ อันนี้เขาจะเริ่มกระชับระยะแล้วนะแต่ว่าเขาจะกระชับแบบ smooth smooth นะค่อยๆเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้แบบปืดเข้าไปอย่างเงี้ยนะค่อยๆเข้าแล้วพออยู่ในระยะที่เหมาะสมแล้วเนี่ย เขาก็จะมีการชะลอนะครับตามรถคันข้างหน้าให้ด้วยอันนี้ดีมากๆเลยในกรณีที่เพื่อนๆต้องขับทางตรงยาวๆในมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือว่าขับต่างจังหวัดที่เป็นทางหลวงตรงแบบโอ้โหหลายร้อยกิโลเมตรนะครับสามารถจะใช้ระบบนี้ได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับอีกจุดหนึ่งความแตกต่างจาก Camry ตัวก่อนน่ะคือระบบเบรกรอบนี้นะครับปัญหาของ Camry ตัวก่อนหน้านี้คือมันจะ fade ง่ายมากนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยขับความเร็วหรือว่าเบรกมันร้อนจัดๆเนี่ยมันจะเบรกไม่อยู่เลยนะอันนี้คือเป็นปัญหาหนึ่งเลยที่สินรู้สึกว่าสินไม่ happy เลยนะครับสำหรับตัว Camry ก่อนหน้านี้นะครับแต่รอบนี้เนี่ยมีการปรับนะครับให้เบรกแบบไม่มี fade เลยนะกล้าพูดว่าไม่มี fade เลยเพราะว่าสินขับต่างจังหวัด2วันติดเลย แบบมันปึกจริงนะครับด้วยความที่เหมือนมอเตอร์ regen เขาอะใหญ่ขึ้นด้วยนะแล้วก็มีการขยายตัวดิสเบรกเนี่ยให้มีความใหญ่ขึ้นกว่าตัวเก่าเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อตัวพรีเมียมกับ Premium Luxury ไปเนี่ยจะได้ล้อขนาด 18 นิ้วเหมือนคันนี้เลยนะครับขนาดยางเนี่ยอยู่ที่ 235 45 R18 นะครับรัดมากับยาง Bridgestone T005A เนาะเน้นเงียบนะครับแล้วก็เน้นนุ่มสบายตามสไตล์รถยนต์ D segment เลยนะครับรอบนี้ก็ให้ยางมาดีมากๆครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับตัว ABS ของตัวรถเนี่ยปรับนะให้ทำงานไวขึ้นด้วยนะครับเบรกระยะกระชับขึ้นด้วยนะครับไปลอง test กันดูได้เลยนะรัศมีวงเลี้ยวของตัวรถนะครับอยู่ที่ 5.7 เมตรนะครับใช้งานในเมืองหรือว่ากลับรถในถนนแคบๆเนี่ยทำได้แบบสบายๆเลยถึงแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะมีระยะความยาวเนี่ยเกือบ 5 เมตรนะแล้วใครจะซื้อ Camry ใหม่ไหมโอ้โหสินบอกเลยนะคนที่รักการขับรถแบบสปอร์ตสปอร์ตอย่าเร็วแรงๆนะครับในราคาที่จับต้องได้ง่ายไม่แพงมากนะเปรียบเทียบราคาดูในราคานี้เราจะได้รถยุโรปในที่เป็น entry level เท่านั้นเองนะครับความคุ้มค่านะครับ ความสปอร์ตเนาะเราจะได้เทคโนโลยีไฮบริดใหม่นะครับล่าสุดจาก Toyota เลยนะครับรวมถึงสิทธิประโยชน์จาก Toyota นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการดูแลแบบ TCFR Plus นะการสะสม point นะครับเขาเรียกว่า value chain ต่างๆของ Toyota เนี่ยเอื้อประโยชน์นะครับให้กับผู้ใช้รถยนต์ Toyota เนี่ยอย่างแท้จริงเนาะอันนี้สินรับรองว่า Toyota Camry เนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ โอ้โห Camry ใหม่นี่ขับสนุกมากเลยนะครับ ขับแล้วแบบเสพติดมากๆนะ อยากขับทุกวันเลยสิงกล้าพูดเลยนะครับสำหรับราคาของ Toyota Camry ทุกรุ่นย่อยนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ HEV Smart นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,455,000 บาทนะครับ ตัวพรีเมียมนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,639,000 บาทนะครับ และตัวนี้นะครับ ตัว Premium Luxury นะ ราคาอยู่ที่ 1,789,000 บาทนะครับ ราคาดีเนี่ยรวม warranty ของตัวระบบไฮบริดเนี่ยนานถึง 5 ปีนะครับ แล้วก็ประกันตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยนานถึง 10 ปีนะครับ แล้วก็ซื้อรถรุ่นนี้ไปเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวเลยว่าอะไรจะไม่มีนะครับโตโยต้าเนี่ยบอกมานะครับว่ามีการสต็อกอะไหล่นะหลังจากที่โมเดลนั้นๆเนี่ย discontinue ไปแล้วทั้งหมด 15 ปีเลยนะครับ ใช้โตโยต้าเนี่ยอุ่นใจแน่นอนครับ วันนี้ขอบคุณรถยนต์ Toyota Camry HEV Premium Luxury คันนี้นะครับจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะครับที่นำ Toyota Camry รุ่นใหม่คันนี้มาให้เราเห็นกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ